มาครับทุกคน สวัสดีเช้าวันจันทร์ครับ เดี๋ยวสัปดาห์นี้เราไปเริ่มต้นการเทรดกันใหม่นะครับ ว่ามีตัวไหนน่าสนใจกันบ้าง setup ต่างๆของทั้ง Bitcoin ทองคำเป็นอย่างไร และรวมถึงปัจจัยต่างๆนะครับ ที่ยังมีอยู่มากมาย ทั้งปัจจัยทางด้านสงครามนะครับ แล้วก็มี เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่เตรียมจะประกาศในสัปดาห์นี้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามีมุมมองอย่างไร เดี๋ยวไปดูกันในคลิปครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเพจของเรา ช่องทางการติดตามของเราต่างๆนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ เรามีทั้ง Facebook Youtube นะครับ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe ให้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ส่วนข่าวที่ผมนำมาในวันนี้นะครับ ว่ามีสัปดาห์นี้เรามีอะไรต้องติดตามกันบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ข่าวกล่องแดงกันก่อนดีกว่านะครับ ข่าวในตารางเนาะ ก็มีมาทุกวันครับ มีมาให้เราได้ติดตามกันอยู่ทุกวัน ส่วนวันจันทร์ อ่า วันนี้นะครับ อาจจะว่างๆไปสักหนึ่งวันนะครับ ส่วนวันอังคารมีตัวของ Retail Sale ครับ ที่น่าจะต้องจับตากัน น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เข้ามามีผลกับตลาดอยู่บ้างนะครับ ค่อนข้างจะมากพอสมควรเลย เป็นตัวที่น่าจับตาอีกหนึ่งตัวนะครับผม ถัดไปจะเป็นของวันคืนวันพุธนะครับ เช้าวันพฤหัส ช่วงเวลาตีหนึ่งนั่นเองกับ เอฟ โอ เอ็ม ซี อ่ะ การประกาศอัตราดอกเบี้ยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ คาดว่าจะยังคงดอกเบี้ยนะ อยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คาดว่าจะยังไม่ลด แม้ว่าจะมีแรงกดดันต่างๆมากมายนะครับ ทั้งจากเงินเฟ้อที่ปรับตัวขึ้นด้วยนะครับ ทั้งจากโดนัลด์ทรัมป์ที่กดดันเฟดอย่างต่อเนื่องนะครับ บอกว่าให้ลดดอกเบี้ยสักทีนะ ตลาดจะได้ไปกันต่อนะครับ แต่ว่าดูเหมือนในครั้งนี้ ธนาคารกลางของสหรัฐก็ยังมีแนวโน้มนะครับ ว่าจะคงดอกเบี้ยอยู่ อ่ะ ตลาดก็คาดการณ์ว่าอย่างนั้นนะครับ เสียงส่วนใหญ่เนี่ยกว่า เก้าสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ยังมองว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี ครั้งนี้จะยังคงดอกเบี้ยอยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถัดมาเรามาดูกันที่มุมมองของสินทรัพย์ต่างๆกันบ้างนะครับ ว่าสัปดาห์นี้เรามองกันอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นทองคำ บิตคอยน์ ค่าเงิน คู่เงินดอลลาร์นะครับ เรามีทำไว้ให้ทั้งหมดแล้วนะครับ ที่ช่องทางติดต่อของเราทางเพจก็มีลงมาให้แล้วนะครับ รวมถึงช่องทาง Discord ด้วยกลุ่มเทรดของเรา ใครยังไม่ได้เข้าก็เข้ากันได้เลยนะครับ อยู่ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ส่วนสำหรับแผนเทรดในสัปดาห์นี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นอย่างไร เบื้องต้นเรามีทั้งทองคำนะครับ ที่มองว่าน่าจะไปต่ออย่างได้อย่างแน่นอนนะครับ เรามีทั้ง บิตคอยน์ นะครับ ที่ตอนนี้มีมุมมองอยู่สองมุม มีย่อลึกพักตัวลึกนะครับ กับพักตัวออกข้างนะครับ ทำลักษณะคล้ายๆกับสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ หรือว่าเคลื่อนที่ในกรอบไซด์เวย์นะครับ มองอยู่สองอย่างตอนนี้ ถัดไปเป็นดอลลาร์ อันนี้ก็ยังเป็น ตัวที่อ่อนค่าอย่างต่อเนื่องนะครับ เรามีแนวรับอยู่บริเวณ เก้าสิบหก ตอนนี้ก็ลงไปใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะแตะแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นน้ำมัน อ่ะ เป็น silver นะครับ silver เนี่ยค่อนข้างจะเป็นขาขึ้นอย่างที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ มาเข้ามาดูรายละเอียดกันในกราฟนะครับว่าเป็นอย่างไร เราไปเริ่มต้นกันที่ทองคำนะครับ ทองคำเนี่ยจะเห็นได้ว่าเรามี pattern นะครับ การกลับตัวรอรับอยู่ในจังหวะนี้ นั่นก็คือ pattern Head and Shoulder นั่นเอง ตอนนี้เรา breakout ที่บริเวณ neckline มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ราคาเนี่ยจุดจุด neckline นะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า จะสังเกตว่าตอนนี้ราคาได้พุ่งทะลุขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับ มีการเปิด gap ไว้ด้วยนะครับ ก็ไม่แน่ว่าราคาอาจจะลงมา retest อีกสักครั้งหนึ่งก่อนจะไปต่อนะครับ ก็เป็นไปได้เพราะว่าตอนนี้ อาร์ เอส ไอ Sto นะครับ หลายๆอย่างเนี่ยก็ขึ้นมา แนว overbought กันหมดแล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะย่อตัวอีกสักครั้งหนึ่งก่อนจะไปต่อ หรือไม่แน่ก็อาจจะมีแรงซื้อที่เข้ามามากนะครับ จากสถานการณ์ความรุนแรง นะครับ ก็อาจจะทำให้น้ำมันอาจจะทำให้ทั้งทองคำเนี่ยอาจจะไปต่อได้อีกเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องย่อเพราะว่าตอนนี้ demand ค่อนข้างมากนะครับ ถ้ากลับตัวก็มาแล้ว breakout ก็มาแล้ว พร้อมสำหรับการขึ้นแล้วนะครับสำหรับตัวของทองคำ ส่วนตัวของ silver ลักษณะก็คล้ายคลึงกันครับ ตอนนี้ราคาเนี่ยทำ all time high ราคาสูงสุดในระยะเวลารอบระยะเวลากว่า สิบ กว่าปีเลยนะครับ เท่าที่เราย้อนกลับไปดูกัน นี่ครับ แต่ก่อนนี้เคยทำราคาสูงสุดบริเวณนี้นะครับ อยู่ที่ปี สองพันสิบสอง นะครับ ก็กว่า สิบสาม ปีมาแล้วนะครับ ตอนนี้ราคากลับมาทำจุดสูงสุดใหม่ breakout กรอบแนวบริเวณสามเหลี่ยมนี้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คาดว่าน่าจะทำลักษณะใกล้เคียงกันครับ breakout ขึ้นมาแล้วเราอาจจะรอการ retest สักหนึ่งทีนะครับ ก่อนที่ราคาจะไปต่อ โดยเราให้แนวรับของ silver เนี่ยอยู่ที่บริเวณ สามสิบสี่จุดหก นะครับ คิดว่าน่าจะถ้าเกิดว่าย่อกลับมาลงมาไม่เกินประมาณนี้ หรือว่าไม่เกิน low เก่าที่เคยทำไว้นะครับ บริเวณสัก สามสิบสองจุดแปด นะครับ สามสิบสองจุดแปดแปด ก็คาดว่าน่าจะยังไปต่อเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์นะครับ ที่ว่ามีเกณฑ์จะไปต่อได้ในช่วงนี้ นะครับ ส่วนดอลลาร์อาจจะเป็นตัวที่สวนทางกับชาวบ้านเขาหน่อยนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างอ่อนค่าอยู่มาก ทั้งจากแนวโน้มการลดดอกเบี้ยนะครับ ที่คาดว่าน่าจะใกล้เข้ามาแล้ว ทั้งจากแรงกดดันจากทรัมป์นะครับ ที่บอกให้ลดดอกเบี้ยอยู่รัวๆเลยนะครับ ก็ทำให้ดอลลาร์ในช่วงนี้ ยังอยู่ในแนวโน้มขาลงอ่อนค่าอยู่นะครับ โดยมีแนวรับสำคัญเนี่ยอยู่ที่บริเวณ เก้าสิบหก นั่นเองนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ นั่นก็คือ Bitcoin ของเรา Bitcoin ของเราเนี่ยตอนนี้เคลื่อนที่ลักษณะคล้ายๆกับเป็นการพักตัวที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับ ราคาขึ้นมาทำไฮใหม่ที่ต่ำกว่าไฮเดิมเรียบร้อย ราคาทำโลใหม่ที่ต่ำกว่าโลเดิมเรียบร้อยนะครับ บอกว่ามุมมองขาขึ้นในรอบนี้อาจจะเริ่มจบแล้วหรือเปล่า อาจจะเข้าสู่ช่วงการพักตัวแล้วหรือเปล่านะครับ เราก็เลยมาดูกันว่าลักษณะการพักตัวในครั้งนี้เนี่ยจะพักตัวได้แบบไหนกันบ้าง เบื้องต้นเราก็มองไว้สองแบบนะครับ แบบย่อลึก ก็คือหล่นลงมาเลยนะครับ ลงมาหาแนวรับใหม่ที่บริเวณ เก้าหมื่นสองพันห้าร้อย อันนี้เป็นแบบย่อลึกนะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือลักษณะออกข้าง เรามีแนวรับสำคัญอยู่ที่บริเวณ หนึ่งแสนหนึ่งพัน นะครับ ถ้วนๆ อ่ะ แนวนี้เป็นแนวรับอีกหนึ่งแนวรับนะครับ ถ้าเกิดว่ารับตรงนี้ไว้ได้ ราคาก็อาจจะเคลื่อนที่ลักษณะออกข้างไปนะครับ ส่วนถ้าหลุดลงมาก็มีแนวรับถัดไปที่บริเวณ เก้าหมื่นสองพันห้าร้อย แล้วก็คิดว่าตอนนี้น่าจะออกข้างอยู่นะครับ เราก็เลยให้แผนเป็นมุมมองลักษณะนี้นะ ประมาณว่าพักตัวออกข้าง ยังไม่ยืนยันว่าจะกลับเริ่มกลับตัวนะครับ เบื้องต้นเรามองไว้แค่การพักตัวออกข้างก่อนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาฟังรายละเอียดกัน ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์กราฟ การอัปเดตข่าวต่างๆนะครับ หรือว่าแชร์มุมมองสาระความรู้ในด้านการเทรด เรามีไลฟ์กันอยู่ทุกวันเป็นประจำนะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์อ่ะเดี๋ยววันนี้ก็มีไลฟ์ด้วยนะครับ วันช่วงวันนี้ช่วงเย็นหกโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกัน แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ เราฝากด้วยนะครับ ทั้งทางด้าน Forex นะครับ เทรดกับ Vantage ของเราได้รับโบนัสเทรด สองหมื่น ดอลลาร์ด้วยนะครับ แล้วก็ทางด้านคริปโตอ่ะไม่ว่าจะเป็น Bitget ของเราเป็นอีกหนึ่ง Exchange นะครับ ที่ไม่โดนการปิดกั้นจากกลต.ก็สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเหล่านี้และสนใจก็ฝากสมัครด้วยนะครับ ที่ลิงก์ด้านล่างของเรานั่นเองนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่ทุกวันนะครับ